สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วจ้าพวกเรา Channel Fanboy
เย้
อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะวันนี้เรามาเตรียมต้อนรับคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ React แล้วก็ Recap ต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ทำ React แล้วก็ Recap แล้วแต่ดาวไป ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มัน EP 7 เนาะเตรียมจะจบอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ จักรวาลเดียวกันที่จะมาต่อก็คือขั้วฟ้าของผม
Yes
น่าดูมากๆ เพราะฉะนั้น
ตามไปดูว่า ขั้วฟ้าที่อบอุ่นในฐานะพี่ชายนั้นพอเป็นความรักของตัวเองแล้วจะเป็นยังไง
ถูกต้อง แต่ตอนเนี้ย EP 1ยังไม่มาถูกไหมเรามาดู Official Trailer ก่อนดีกว่า โอเคป่ะนะครับ
โอเค
ไปดูกัน
ไป
ฟ้าเราเลิกกันเถอะ
อ๋อปมเรื่องความรักไง
เฮ้ย
ฟ้าไปที่นั่นน่ะดูแลตัวเองด้วยนะถือซะว่า จะได้เอาเวลาไปใช้กับตัวเองด้วยไง
ทำไมแค่เห็นแล้วก็หมั่นไส้ขึ้นมา หมั่นไส้ในความรัก
ครูปิ้น เป็นครูอาสาของที่นี่คนหนึ่ง
โอ้ย
ผู้ใหญ่ครับและอย่างคนมายาการจิตอาสารอบนี้ดูแปลกๆจะได้บ่ฮู้ครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะพูดภาษา
หมอฟ้าอยู่หรือเปล่า พอดีผมต้องพาเขาไปอนามัยอ่ะ เชี่ยสายแล้ว
เอ้า
คุณคิดว่านี่มันกี่โมง
ไปด้วยเหรอ
คุณไม่มีอะไรทำเลยไงฮะ มานำทางผมแบบนี้เนี่ย
ในฐานะที่ผมอยู่มาก่อนคุณเนี่ย ผมก็ต้องแนะนำรุ่นน้องอย่างคุณอยู่แล้ว
นี่มันอนามัยบ้านล้างวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลดาว พอจะหาที่ที่แบบบำเพ็ญประโยชน์ที่อื่นน่ะ
มาถึงปุ๊บดูปั๊บกลับปั๊บเลยอย่างเงี้ยเหรอ เชี่ยกูเหยียบขี้หมูว่ะ
เฮ้ย
ตกใจเลยขนาดนั้น
นี่ใจเต้นยังไม่รู้สึกหรอ
จะทำอะไรอ่ะ
ทำไม เขินเนาะ
เรื่องวันก่อนเนี่ย ผมจะไม่บอกผู้ใหญ่บ้าน แต่ถ้าคุณทำเรื่องแย่ๆอีกเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะไม่ปล่อยคุณไว้แน่
จับตาดูผมไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ คุณครู ฝากตัวด้วยนะครับ
ว่าลือกันว่าหมูอ้ายคบกันมาใจกะ
บาแม่นครับ
ที่กระเป๋าอ่ะ คุณทำเองเหรอ
เด็กๆเขาทำให้ตอนวิชาศิลปะ
น่ารักเนาะ
ใช่ไหม ผมเห็นครั้งแรกก็ชอบเลย
ผมหมายถึงคุณเนี่ย
แม่
เพราะว่ามันเพิ่งเฮิร์จากแฟนเก่ามา ช่วงนี้มันก็เลยทำตัวงี่เง่าไปหน่อย
และที่หมอฟ้ากำลังทำอยู่อ่ะก็เหมือนจะซ้ำรอยแฟนเก่าครูพินเปิ้ลก็บ่แปลกที่เปิ้ลจะโขด
ต่อไปเนี้ย ผมขอจีบคุณนะ
เสียงปืนเมื่อกี้ถือว่าผมให้สัญญาณออกตัวแล้วนะ บอกเลยว่าเกมเนี้ยไม่ง่ายเหมือนที่คุณแข่งวันนี้หรอก
ไม่มีใครรู้ว่ายังมีรักของเราที่รออยู่ที่ปลายทาง เธอคิดว่ารักเรามีอยู่จริงไหม
ขอบคุณนะคุณ
ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ทำไปตามหน้าที่ ผมเป็นหมอ ผมก็ต้องดูแลคนไข้ดิ
ผมหมายถึง ขอบคุณที่พาผมเข้าเส้นชัยพร้อมกันวันนี้
เธอคิดว่ารักเรามีอยู่จริงไหม
อะไรเบล อะไรเบลอารมณ์อะไรเบล
ไม่มันแบบมันมีความ remind แบบ ถึงสมัยตอนแบบ
ใช่ปะ
นิดนึงแล้วก็แบบ remind ถึงตัวเองตอนสมัยแบบออกค่ายอาสาสมัยมหาลัยด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนกันเลย คือ
มันเข้าใจ feel มันเข้าใจ feel
บรรยากาศเนี้ยตอนเราอยู่ปีหนึ่งเว้ยเราเคยไปปากาเกยอ3 วัน 2 คืนนะไปจัดงานวันเด็กอะ ก็เป็นเงี้ยแบบมีหมูอย่างเงี้ยเออเหมือนบรรยากาศน่ารักจังเลยอะ
ไม่เคยไปอ่ะพวกค่ายอาสา
จริงเหรอ
ลุงแม่ห่วงก็อย่างนี้แหละ
ไม่เข้าใจ feel อ่ะ
นะครับไป อันนี้คือเดี๋ยวนะหมออาสากับครูอาสาถูกไหม
ไม่ใช่ มันเหมือนแบบหมอต้องไปบำเพ็ญประโยชน์เนื่องจากแบบขับรถเมาแล้วขับหรือเปล่า
อ๋อ หมอฟ้าคือเมาแล้วขับเหรอ
น่าจะใช่เพราะว่ามันแบบเหมือนมีบอกว่าที่บำเพ็ญประโยชน์อ่ะ
รับใช้สังคมใช่ไหมกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงงี้ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วส่วนคุณครูเป็น
แล้วครูปิ้นน่ะ
ครูปิ้นน่าจะเป็นครู
ปีน่าจะอยู่ข้างบนอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่
แต่น่ารักมากเลยเนอะที่พูดภาษาเหนือชอบอ่ะ
แต่ มันขัดหูอ่ะเธอ
หรอไม่รู้คือสำหรับฉันนะที่เราอยู่ภาคกลางตลอดเนาะ แล้วแบบไม่ค่อยได้ขึ้นเหนือเท่าไหร่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย พูดภาษาแบบเนี้ยเราฟังไม่ออกหรอกว่าเป็นเหนือแท้หรือไม่เหนือแท้แต่ว่า น่ารักอ่ะ
ด้วยภาษาน่ารักอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
จะมีความซอฟต์ไปในตัว ใช่ไหมหรือจะให้แรง
ซึ่ง ดูจาก Official Trailer ก็ดูมีความน่ารักเนาะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างมีปมความรักมาแล้วมาเจอกันใช่ไหม น่าจะประมาณนี้ป่ะ
อืม
ก็เป็นได้แต่อย่างน้อยเราเห็นแน่ๆแหละว่าคุณหมอมีแน่
ประมาณนั้น
อ่ะคุณหมอมีแล้วก็ที่บอกว่าอะไรนะ ทำเหมือนกับแฟนเก่าครูปิ้นน่ะ ที่ทำอะไรทำเหมือนแฟนเก่าครูปิ้นอะไรเงี้ยเออก็แสดงว่าทั้งคู่ก็อาจจะมี
อืม
bias เกี่ยวกับความรักมา แล้วก็มาเจอกัน
อืม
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 เฮ้ย
น่าดู
แล้วก็มี น้องจุงดัง
อ่านิดนึง
อะไรนะ
นิดนึง
มาอยู่ใน
มาหน่อยหนึ่ง
มาอยู่ในจักรวาลนี้ต่อไป
ก็คือมาส่งอ่ะก็แค่มาส่งพี่ขึ้นดอยปะ
แต่ว่าเห็นในร้านแบบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ไม่เหมือนคือเนี่ยกำลังจะพูดถึงเมื่อกี้คือว่าโหคือถ้าตอนที่เราเคยไปค่ายอาสาจริงๆอะหรือแบบขึ้นดอยจริงๆที่ตอนแบบเพื่อนเราที่ต้องไปเป็นครูอาสา
อืม
อดทนมากเลยนะกับการที่แบกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างมากอะที่โอเคถ้าพกขึ้นไปอะอย่างน้อยไม่เกิน2 ขวดเพราะแบบ ไม่ว่าจะทางจะระยะคือมันปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้แบบเราจะไม่สามารถแบกขึ้นไปได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่นี่คือเยอะมากเลยนะ
อืม สุด
เป็นลังเลย เฮ้ยแต่มันจริงๆนะไอ้เรื่องหมูอะคืออย่างแบบเวลาที่เราขึ้นดอยไปใช่ปะอ่า มันจะมีแบบไม่กี่บ้านหรอกที่เขาแบบเลี้ยงหมูเอาไว้อะแล้วคือหมูเนี่ยมันมักจะแบบ ไม่ได้เอาไว้แบบกินอะหมายถึงว่าไม่ได้เอาไว้กินในชีวิตประจำวันที่แบบฉันอยากกินหมูฉันก็ฆ่าหมูมันต้องเป็นแบบงาน
เป็นพ่อพันธุ์ปะ
ไม่มันต้องเอาเป็นงานสำคัญสำคัญอะเขาถึงจะล้มหมูล้มวัว
อ๋อเข้าใจเหมือน
อื
เช่น
เวลาที่เขาล้ม
งาน
ม
วัวกันนู่นนี่
แต่ง ใช่งานแต่งงานปีใหม่อะไรเงี้ยคือสำคัญจริงๆเขาถึงจะเยาะหรือบางทีเขาก็เอาแบบ ที่เคยรีมายไปเมื่อ10เกือบ20 ปีที่แล้วเนาะก็คือเอาหมูไปขอลูกสาวอีกบ้านหนึ่งแต่งงานอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
โอ้ยน่ารัก
ของเราอ่ะเคยเจอแต่ว่าจะเป็นหมูตัวใหญ่มากเลยอยู่ที่บ้านแบบเหมือนกับผู้นำชุมชนเป็นตัวพ่อพันธุ์น่ะ
อ่าแล้วก็อันแบบนั้นก็มีแต่ถ้าแบบเป็นแยกย่อยก็จะแบบเอาลูกหมูไปเลี้ยงเพื่อให้มันโตอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่หมูที่เรา
เออเออ
อืม
เห็นมันไม่ใช่หมูแบบหมูชมพูแบบที่ในปศุสัตว์เนาะมันจะเป็นหมูแบบ
ใช่
เออ
ขนๆแบบนี้แหละ
ได้เป็นหมูกึ่งกึ่งเออ
มีความแบบเหมือนหมูป่าปะแต่ก็ไม่เชิงหมูป่าเนาะมันเป็น
กึ่งกึ่งป่า
อืม
ไม่รู้
ป่าดำกว่านี้เนาะ
หมู
เออก็เป็น
อันนี้คือกึ่งกึ่ง
ดำ
อา
หมูเลี้ยงนั่นแหละ
จจะเป็นพันธุ์ของเขา
คุโรบุตะเหรอ
ไม่ใช่
หมูดำหมูดำ
แต่คืออ่ะทีเนี้ยพอมาพูดถึงเนื้อเรื่องประมาณนี้แต่ว่าเสน่ห์ของตัวละครที่ออกมาชัดมากๆเลยก็คืออย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ในเรื่องแล้วแต่ดาวแล้วว่าบทเนี้ยส่งเมฆมาก
อืม
อืม
คาริสม่าออกเยอะมาก
อืม
แล้วก็
เราก็ต้องดู
ตัวน้องมาร์กเองก็หล่อหล่อ
ใช่อ่า
อืม
ใช่
เอาละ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  เธอ เธอ เธอดูเรื่องไหนแล้วเธอไม่เป็นอย่างนี้บ้างเธอช่วยบอก
<laughs>
เออ
หน่อย
<laughs>
ปาละปาย
แฟนเยอะเหลือเกิน
แต่ต้อง บอกว่าพอดู Official Trailer เนี้ยปุ๊บ ไอ้ที่เราคาดเดากันในรัตดาวนี่คือพับทิ้งหมดเลยนะ
อืม
ยังไงยังไงยังไง
จำได้ไหมว่าเราคาดเดาอะไรกันเราคาดเดาว่าไต้ฝุ่น
น่าจะเป็นพี่พี่ไต้ฝุ่น
ใช
อ๋อ่
ไต้ฝุ่นหนีขึ้นดอยปุ๊บพี่อะไรตามไปนู่นนี่
อืม
จุงดัง
บ๊ายบาย
ไม่ใช่
ตามไปไม่ใช่
บ๊ายบายจ้
หน้าแหกไปแล้ว
เลยจ้า
า
เมาแล้วขับจ้ะ
กวาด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 
เนาะ
รับบทเมาแล้วขับ
กวาดกวาดจ้า
เสร็จ
เรียบร้อยเลยจ้าเก็บเสร็จหน้าจ้า
จบจ้า
ถูกต้อง อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ Official Trailer ของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูReact
ใช่
แล้วก็ Recap นะครับขั้วฟ้าของผมกันตั้งแต่ EP แรกเลยโอเคนะ
ใช่ ใช่
อืม
ครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ขั้วฟ้าของผมนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา
ถูกต้อง
Channel Fanboys ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบ
ครับ
บาย
าย